สวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่พานุมาตรเนาะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ชาร์จนิดนึงนะพี่พอดีไปฉีดวัคซีนมามันก็เลยแบบ เอ่อเหนื่อยๆเพลียๆพี่ไม่รู้มันเป็นเพราะวัคซีนหรือไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์ก็ไม่รู้ ของพี่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็น ตะแกรงสแตนเลสสองชั้นนะครับเนี่ยถอดได้สองชั้นนะครับ อ่ามีน็อตให้สี่ตัวนะพี่ล็อกอยู่ข้างๆเนี่ย เนี่ยไม่ใช่รังแตนนะพี่เนี่ยเป็นน็อตนะครับ อันนี้เป็น ตะแกรงนะครับ ตะแกรงถ่านนะครับ มีรูระบาย ด้านล่างนะครับ ใส่ถ่านสองข้างนะพี่ นี่ตรงนี้นะครับ ใส่ถ่าน นะครับ ใส่ถ่านก่อไฟนะพี่ ไม่ใช่ใส่ถ่านไฟฉายนะพี่ ของไม่สุกนะพี่ ของที่ก่อนี่ไม่สุกนะ เอ่อ นี่เป็นรูอากาศหมุนเวียนนะครับ เนี่ยครับ มีขาต่อให้นะครับพี่ ขาต่อนี่นะครับ สี่ขานะครับ อ่า ขาเกาะอย่างนี้นะครับ ขาใส่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ผิด นี่นะครับ ใส่ขาอย่างนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ ส่งวันนี้นะครับ ส่งวันนี้ ค่ำๆเห็นขนส่งบอกว่าจะเข้ามารับอยู่ครับ พอดีโทรไปเร่งเขา ผมก็ไม่ได้เร่งอะไรมากมายครับ แค่บอกว่าถ้าไม่มาเดี๋ยวผมจะเจาะยางรถเขาแค่นั้นเอง เขาก็รีบมาเลย เดี๋ยวเขาบอกจะเข้ามานะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับพี่ ถ้าไปค้าขายขอให้ค้าขายร่ำรวยนะพี่ ถ้าใช้ในครอบครัวขอให้ ใช้อย่างอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยในชีวิตนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวไล่ควันนะครับ ปลอดสารพิษ ปลอดสารมะเร็งครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชค